วันนี้วันที่ 7 มิถุนายน 60 วันนี้ก็เป็น อีกวันหนึ่งของฤดูร้อนที่ วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ประเทศเบลเยียม ใครที่มาก็อาจจะได้ เห็น ว่าฤดูร้อน ที่นี่ก็มีทั้ง ป่า มีต้นไม้ใหญ่ มีต้นไม้เยอะมาก มีป่า มีสนามหญ้า แล้วก็ มี สวน ต้นแอปเปิลก็เยอะ แล้วก็ติดลูกเยอะด้วย เวลา ฤดูกาลที่ออกลูกมา แล้วก็ต้นลูกพรุนก็เยอะ รสชาติก็หวานอร่อย นี่ก็เป็นต้นโอ๊กใหญ่ ตอนนี้ลมพัดแรงมากเลย เพราะว่า วันนี้น่าจะฝนตก ใครเคยมางานบวช เคยมางานอบรมก็จะได้รู้ว่าวัดที่แห่งนี้นี่เป็นวัดที่สงบร่มรื่น แล้วก็มีสวน มี น้ำ มีคูคลองนะ สวยงาม มาดูดอกไม้ฤดู ร้อนกันว่า จะมีดอกอะไรบ้าง เพราะว่าฤดูนี้ดอกไม้ ออกเยอะ ออกเยอะมาก ที่นี่ก็ยังปลูกยังไม่เยอะ แต่ว่าก็ มีบางส่วน นี่ก็ทางเข้าวัด ร่มรื่น ต้นไม้ใหญ่เยอะแยะ นี่ก็ไม่รู้ดอกอะไร สวย แต่ว่า มีดอกกุหลาบ อย่างสวยเลย โอ้โห เป็นออกเป็นช่อๆ เป็นพุ่มๆ สวยงาม ดอกกุหลาบนี้หอมด้วยนะ หอม นี่ก็ จะออกดอกต่อไป มาดูหน้าวัด หน้าอาคารที่พัก อาคารนี้ก็เป็นปราสาทเก่าเป็นที่อยู่ของ อดีตก็เป็นที่อยู่ของแม่ชี ศาสนาคริสต์ ดอกไม้สวยงาม ไม่รู้ดอกอะไรก็สีสวยเป็นพุ่ม งามงาม อย่างสวย อย่างสวยเลย เดี๋ยวจะพาไปดูดอกกุหลาบ แต่ว่าก่อนจะถึงดอกกุหลาบ มันจะมีต้นแอปเปิลประจำวัดที่นี่ มันมี2ต้นนี้ที่อร่อยที่สุดในวัด คือมันจะ ไม่หวานมาก มันจะมันแล้วก็กรอบแล้วก็หอม ปีนี้ติดลูกเยอะมาก ติดลูกเยอะมากเลยปีนี้ เพียบ ต้นนี้ กรอบหอมหวาน อันนี้จะเป็นพันธุ์ลูกสีนี่ สีนี่ เพิ่งจะออกไปไม่นาน ก็เพิ่งใส่ปุ๋ยไป ใส่ปุ๋ยบำรุงลูกมัน นี่ก็อีกต้นหนึ่ง แต่ต้นนี้จะเป็นลูกสีแดงๆหน่อย เวลามันโตมันสุกนะ มันจะเป็น ลูกสีแดง ต้นนี้ก็ดก ดกเพราะว่าปีที่แล้วเขาได้ตัดแต่งกิ่งนิดหน่อย ตัดแต่งกิ่งตรงที่มัน กิ่งเก่า กิ่งที่ไม่สวยงามตัดออก ปีนี้ก็เลยลูกดกมาก ดอกกุหลาบก็กำลัง ออก สวยงาม นะดอกกุหลาบ ดอกก็ ออกช่อหนึ่งแบบนี้สามดอกเลย สวย นี่ก็คือสวนป่า สวนสนามหญ้า เขาก็ชอบมานั่งสมาธิกันใต้ต้นไม้นี่แหละ ใต้ร่มไม้ ใต้โคนไม้ ตรง เก้าอี้ตรงนู้นก็มานั่งสมาธิกัน มันก็สงบดีมันร่มรื่น ได้ยินแต่เสียงนก เสียงนก เสียงธรรมชาติ นั่งแล้วมันนิ่งง่าย โอ้โห ดูต้นนั้น ดอกสีขาวเต็มต้นเลย น่าจะเป็นดอกกุหลาบนะ ฝรั่งเขาก็ได้มาถอนหญ้าแล้วก็ทำความสะอาดเป็นชาวท้องถิ่นแถวนี้แหละ บ้านอยู่ไม่ไกลแถวนี้เขาก็ คล้ายๆว่าเป็นอาสาสมัครมาถอนหญ้ามาทำความสะอาด โอ้โห นี่ก็ ชุดนี้ก็สวยมากเลย สี ออก บานเย็นนิดหน่อย สวย นี่พุ่มนี้นี่ สีขาวล้วน ดกมาก โอ้โห ดกดกดก อย่างสวยเลย บรรยากาศโดยทั่วไปก็ใต้ร่มไม้มานั่ง สมาธินั่งพักผ่อน สงบสงบก็ได้บรรยากาศดี นี่ก็เป็นซุ้มดอกไม้ โอ้ลมเย็นมากเลย ลม เย็นสบาย ข้างหลังนู้นก็เป็นป่า ธรรมชาติ ต้นนี้ก็สวย ก็คง ให้ชมบรรยากาศฤดูร้อนเพียงประมาณเท่านี้